Are you ready?
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะดีเจเหลือในวิดีโอนี้มันจะมาเล่นเกมชีวิตสั้นนะซึ่งตัวละครก็จะอ่อนแอมากนะ เราบางทีเราเดินเดินนิดนึงก็ล้มเองนะก่อนที่เราจะไปเล่นกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโคตรดี Channel และเพจนวรินทร์ฟันฟานเนี่ยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นด่านแรกเลยนะครับผม ก็ตัวละครเราก็จะอ่อนแอนิดนึงนะฮะเดินเดินบางทีก็จะล้มไปเองเลยฮะ เหมือนคนยังไม่ได้ตื่นนะฮะเหมือนคนไม่มีแรงอะ ไปดิไปแต่เราไปเก็บดาวดีกว่า รู้สึกว่าข้างหน้ามันมีอะไรเออ ระเบิดเหรอ เออเดี๋ยวลองใหม่ก็ได้ท่านผู้ชมไป ถ้าเกิดมีโฆษณาครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมพอดีผมเปิดเน็ตไว้อยู่นะ เออดูดิท่านผู้ชม <laughs> คือ คือแบบว่าเดินเดินอยู่ดีๆแล้วคือมันล้มไปเลยอะ คือคือเกมที่อ่อนแอมาก เราต้องระวังระเบิดหน่อยเออจึ๊ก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 เออเออจะไปไม่ไปจะไปไม่ไป เออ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 ถอยถอยถอยเออเกือบโดนแล้วไม่ละเพื่อน ยืนไงวะอ๋อ ยืนตรงไหนวะ อ๋อสามเหลี่ยมข้างบนเอง ไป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 ต้องรีบไปให้ทัน อืมกูจะเดินลงไปไงนะเออเออเออลงแบบคนดีๆไม่เป็นหรือไงวะเนี่ย คือลงแบบคนดีๆไม่เป็นเออโดนระเบิดยิงอีกไม่ได้ระเบิดดิธนูเออเดี๋ยวขอเก็บดาวกัน เออ โอเคก็ได้ไปแล้วนะฮะสามดาวกับภารกิจแรกนะหรือด่านแรกนั่นเองนะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยก่อนนะครับผมไปเพราะว่า เล่นโง่ๆอืมมันคือเกมที่ว่า คือตัวมันอ่อนแอเกินนะครับเดินเดินบางทีมันก็ล้มไปเองเลยอะ อะไรถังระเบิดเหยียบได้อะหรือว่าอะไร อ๋อจะระเบิดนี่หว่าเวลาโดน อืมทีเดินขึ้นเดินเหมือนคนธรรมดาได้แต่เวลาเดินลงมันเดินคนมันธรรมดาไม่ได้ โดดได้ปะโดดไปปะเออเออเอออยู่ดีเนี่ยล้มเห็นไหมท่านผู้ชมอ่านเรียบร้อยตาย <laughs> คือเดินอยู่ดีๆแล้วมันคือมันล้มไปเลยอะ ระเบิดระเบิดระเบิดเฮ้ยเกือบโดนแล้วไหมล่ะ ไอ้เพื่อนนายตรงไหนได้เออ <laughs> คือ มันอยู่ดีๆมันตายเลยเอาหาแขนหลุดอีกอะไรพุ่งอีกเออผ่านแล้วเว้ยผ่านแล้วเว้ย ผ่านแล้วเว้ยโอ้ยไฟช็อตไฟช็อต หยุดหยุดอะไรวะหยุดอะไรวะ โอ้โหมีลูกไหลมานี่วะ แน่เจอไอ้นี่อีก ไปไปค่อยๆไปค่อยๆไปเออเออเออ เออเออต้องก้มต้องก้มต้องก้มแต่ปืนใหญ่ยิงตาย อะไรวะให้โดดเหรอโดดแล้วก็ได้อะเออเออเออ คือมันจะ ล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ บาดเดี๋ยวไปด่านต่อไปเลยดีกว่าท่านผู้ชมไป ไปด่านที่สามเลย อันนี้คือทำอะไรวะเดินมันนี้อ่ะไม่ได้ไม่ได้เดินนี้ดีกว่า มันจะตกปะวะ เฮ้ยเจอเครื่องตัดเจอเครื่องตัด ต้องหมอบละคานไปเออ ต้องหมอบก่อนละคานไปดีกว่า ถ้าไม่หมอบเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแทงตาย มันโดดไม่ได้โดดเดี๋ยวเครื่องลงอีก เก็บดาวปุ๊บแล้วรีบลงไปเลยเดี๋ยวหมอบก่อนดีกว่า เออ ไปได้ปะ ไปได้ปะเออไปได้ไปได้ไปได้ ข้างหน้าอะไรวะข้างหน้า นี่นี่นี่ขึ้นขึ้นขึ้น ชิบระเบิดผ่านชิบตุ้ม <laughs> รอดรอดรอดอยู่รอดอยู่เอ้ยเอ้ยอย่าล้ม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  คือมันเดินแล้วมันจะสีแล้วมันจะล้มอย่างเดียวท่านผู้ชมเอ้ยข้างหน้าอะไรวะนะใบเออโดดง่ายๆเออ เออข้างหน้านี่อะไรวะเนี่ยรถรถไปทำอะไรอ๋อรถไปทำอะไร มันจะโดดขึ้นมาวะเนี่ยอ่าขึ้นไป ไปไหลๆไป เออต้องโดดเก็บดาวก่อนเออจึ๊บ จึ๊บโอเค แหมถึงว่าทำไมให้หยุดข้างหน้ามีนี่นี่ยังหน้าผา ตกไปตายเลยนะ ตายถึงละ เย้ผ่านด่านสาม ไปต่อไปในด่านสี่เลยดีกว่า ด่านสี่น่าจะง่ายด่านสี่ ง่ายหรือเปล่าวะอันนี้ทำไงวะเนี่ยนี่มันคืออะไร อ๋อ มันเลื่อนขึ้นนี่หว่าเก็บดาวก่อน เก็บดาวแล้วแต่ไม่ระเบิดก็ดีแล้ว ขึ้นไปมีอะไรวะเนี่ยโอ้ยลูกธนูไม่เอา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  อ๋อลูกธนูมันหุบได้ ดูดิข้างหน้ามีอะไรเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อเออ What? น่ะเดินมาเองแล้วก็ล้มเองไปเลยท่านผู้ชม รถรถรถ รถเสียบดักตาย <laughs> ไปได้เก็บดาวระเบิดไม่ระเบิดเว้ย อืมกระโดดขึ้นไป เฮ้ยลูกธนูเออไม่โดนไม่โดนไม่โดน เนี่ยผมก็เฟี้ยวเวลาเล่นมือเดียวอ่ะมือหนึ่งเกาจมูกอ่ะ วันนี้พี่ติดโควิดแล้วครับโดนอีกแกโดนเสียบดักฮะเสียบดักตาย ดูสภาพมันเนี้ยเหมือนว่าคนจะไม่ได้นอนแล้วเอาเอาระเบิดตุ่ม Oh no! โอ้ยชาตินี้จะผ่านไหมวะเนี่ยด่านเนี่ย เดินเดินเซเซแล้วก็ล้มไปเอง รอบนี้ขอให้ผ่านดีเด้อ เบื่อด่านนี้ <laughs> เลยคือแบบว่าเล่นเล่นไปเล่นมาท่านผู้ชมแล้วมันเบื่อเบื่อ เออด่านนี้ไป <coughs> เฮ้ยรอบนี้ก็โดดพ้นเว้ย เออเอาไอ้มึงตบเบาๆหน่อยดิเออมึงตบเล่นซะแรงเลยนี่ทำไรเออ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 ลุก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  เออมาหาบักหาขวดดาของเอ้ยบอลโดนหน้ากูเอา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  เอาเอาจะล้มหรือจะยืนเนี่ย อะไรวะมันให้ทำอะไรวะเนี่ยรอเครื่องอ่ะ นะครับเมื่อไหร่เครื่องจะมา ไม่รู้ว่ามันให้เราโดดวะท่านผู้ชม ไม่รู้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองโดดหน่อยๆแล้วกัน เออมันให้โดดนี่ว่ะ ไม่รู้ว่าทำอะไรอยากให้โดด เออเอาหมอนมาเท่าด้วยมันเออ เอาหมอนมานอน เข้าชั้นแซปุ๊บนอนปั๊บเลย เออ ไปเดี๋ยวด่าท่าเลยดีกว่าท่านผู้ชม อะไรเนี่ย มันจะตีเราล่ะ อืมตีเอออือหือมาหาตีโคตรไกลเลย เออมันให้ลงไปข้างล่างใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหมข้างหน้าไม่มีใช่ไหมเออเดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า เพื่อจะเจอของดีก็ได้ไม่แน่ เนี่ยของดีน้ำกรดอยู่ข้างล่างเนี่ยของดีเออเนี่ยระเบิดเนี่ยเราลองหมอบไปหมอบไปเออหมอบไปจะได้ไม่โดน เครื่องอะไรวะเนี่ยแป๊บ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 นะ เออเรารีบเดินไปก่อนเออรีบเดินไปก็ไม่ได้เอาลมทับไตอืม อืม เออนั่นแหละนะ ตาย <laughs> นั่นแหละคือสภาพการตาย เอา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  ยืนอยู่ดีๆล้มเอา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  เดินซีเดินซี เอายืดไปตุ้ม เออเลยเลยดาวมาหน่อย เอายืนยืนยืนเลยเกือบตกเกือบตกตก ไปเดี๋ยวไหลลงไปข้างล่าง เราอยากลองไหลไปตรงลาวาดูดีกว่าเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอามันเสี่ยงเกินไป เออ โดนระเบิดตายหาย <laughs> แม่งชีวิตมันแสนเศร้า คือชีวิตมันแสนเศร้ามากเลย จะตจะโดนแหล่ไม่โดนแหล่เอาเอาอันนี้นี่ล้มอีก เออเจริญ เออ คือโดนนิดเดียวมันก็ล้มใช่ไหม คือแบบเก็บอนาถานมากเนี่ย โดนนิดเดียวมันก็ล้มนะโอ้ บ่ารอบนี้เราลองทำไม่ได้เราลองหมอบก่อนระเบิดมา เฮ้ยรอดไว้รอดไว้ เออแต่ตรงนี้มันจะเสี่ยงเสี่ยงนิดนึงเดินไปดีวะ เออรอนี่เปิดก่อนเลยก็ได้เออเดินไปเดินไปนั่นแหละเก็บดาวเก็บดาวตึง เออระเบิดกระโดดข้าม เราไม่จำเป็นต้องใช้ระเบิดอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล่วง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  ไปไปไปไหลไหล เฮ้ยผ่านเฉยเฮ้ย เก็บแค่ดาวเดียวอุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด มันกิ้งมาว่ะเฮ้ยไม่โดนว่ะ ไม่โดนไม่โดนไปไปเดี๋ยวเราหมอบด้วย เออจะได้เข้านี่ง่ายๆหน่อย เอ้ยชนะสักทีกว่าจะผ่านมาได้ โอ้โห เป็นยังไงมั่งครับสำหรับเกมคนไม่มีแรงนะครับผมตั้งชื่อใหม่นะครับถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม